วันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแรงเสียดทานนะคะ แรงเสียดทานคืออะไรนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนดันหรือผลักวัตถุให้เคลื่อนที่ไปตามพื้นนะคะ เราจะรู้สึกว่ามีแรงหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้น ซึ่งแรงที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะต้านทานการเคลื่อนที่ของวัตถุ จึงทำให้วัตถุเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปได้ยาก เราเรียกแรงต้านทานนี้ว่าแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวครูโมจะมีภาพกิจกรรมนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยลองตอบคำถามดูนะคะ ภาพแรกเป็นภาพของการปั่นจักรยาน นักเรียนลองทายมาสิคะว่าเกิดแรงเสียดทานหรือไม่คะนักเรียน เฉลยค่ะในภาพนะคะ เกิดแรงเสียดทานระหว่างล้อจักรยานนะคะ กับพื้นถนนนั่นเองค่ะ ภาพต่อมานะคะจะเป็นภาพที่เด็กเนี่ยกำลังเป่าเทียนอยู่นะคะ ถามว่าเกิดแรงเสียดทานหรือไม่คะนักเรียน เฉลยนะคะไม่เกิดแรงเสียดทานนั่นเองค่ะ ภาพต่อมานะคะจะเป็นภาพนะคะที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยกำลังถือลังอยู่นะคะ คำถามคือเกิดแรงเสียดทานหรือไม่คะ เฉลยค่ะ ภาพนี้นะคะ เกิดแรงเสียดทานระหว่างมือกับกล่องลังนั่นเองค่ะ จากกิจกรรมนี้นะคะจึงทำให้เราทราบว่าแรงเสียดทานนะคะ เป็นแรงที่ต้านทานการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างพื้นผิวของวัตถุที่สัมผัสกัน โดยแรงเสียดทานเนี่ยมีทิศทางตรงกันข้ามกับแรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะ เดี๋ยวนะคะก็จะมีภาพนะคะก็คือมีเด็กคนหนึ่งนะคะกำลังปั่นจักรยานนะคะ ทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปนะคือลูกศรไปข้างหน้าคือทางขวานะคะ ดังนั้นค่ะก็จะเกิดแรงเสียดทานที่ตรงกันข้ามนะคะ คือแรงเสียดทานเนี่ยจะไปทางซ้ายนั่นเอง อันนี้ก็คือความหมายของแรงเสียดทานนะคะ นักเรียนต้องจำว่าแรงเสียดทานจะเกิดในทิศตรงข้ามกับทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ เราสามารถเขียนแผนภาพแรงเสียดทานนะคะที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะ การออกแรงนะคะผลักวัตถุเนี่ยก็คือและทิศของแรงผลักที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยผลักวัตถุไปข้างหน้าถูกไหมคะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ หรือเลื่อนไปทางขวานั่นเอง ซึ่งนะคะก็จะเกิดแรงเสียดทานที่ตรงกันข้ามก็คือแรงเสียดทานน่าจะไปทางซ้ายนั่นเองค่ะ หรือในกรณีที่2ค่ะ การออกแรงดึงวัตถุนะคะ แรงที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยคือดึงไปทางขวาถูกไหมคะ ดังนั้นค่ะทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวา ดังนั้นค่ะเราจะเกิดแรงเสียดทานที่ตรงกันข้ามก็คือเกิดแรงเสียดทานที่ทางซ้ายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ลักษณะของแรงเสียดทานเนี่ยนะคะ ผลของแรงเสียดทานที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่นิ่งเนี่ยหรือวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ยหนึ่งค่ะ ถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่อยู่บนพื้นผิวชนิดหนึ่งให้มีการเคลื่อนที่ไป แรงเสียดทานจะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้น จึงมีผลทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ยากนะคะ 2 ค่ะ ถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่กำลังเคลื่อนที่ แรงเสียดทานจะทำให้วัตถุนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงหรือหยุดอยู่เคลื่อนที่นะคะ ขนาดของแรงเสียดทานหรือแรงต้านทานการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยจะมีค่ามากหรือค่าน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยได้ดังนี้นะคะ ปัจจัยแรกค่ะก็คือนะคะในเรื่องของน้ำหนักและแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้นนะคะ วัตถุที่มีน้ำหนักน้อยค่ะ แรงกดของวัตถุที่กระทำต่อพื้นเนี่ยก็จะมีค่าน้อยทำให้เกิดแรงเสียดทานน้อยนะคะ ส่วนวัตถุที่มีน้ำหนักมาก แรงกดของวัตถุที่กระทำต่อพื้นเนี่ยจะมีค่ามากทำให้เกิดแรงเสียดทานมากนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ปัจจัยนะคะก็คือน้ำหนักและแรงกดของวัตถุนะคะ ปัจจัยนะคะที่มีผลต่อแรงเสียดทานอันที่2ค่ะก็คือชนิดของพื้นผิวสัมผัสนะคะ ถ้าพื้นผิวสัมผัสของวัตถุทั้ง2ชนิดเนี่ย พื้นผิวเรียบนะคะ จะเกิดแรงเสียดทานน้อย วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ง่ายนะคะ ส่วนอันที่2ค่ะ ถ้าพื้นผิวสัมผัสของวัตถุทั้ง2ชนิดเนี่ยผิวไม่เรียบนะคะ จะเกิดแรงเสียดทานมาก วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ยากนะคะ ตรงนี้นักเรียนต้องทำความเข้าใจนะคะ ถ้าเรียบเคลื่อนที่ง่าย ถ้าไม่เรียบเคลื่อนที่ยากนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของผลของแรงเสียดทานนะคะ ผลของแรงเสียดทานเนี่ย แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างรองเท้า พื้นรองเท้านะคะ กับพื้นถนน ขณะที่เราเดินเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่ลื่นหกล้มนะคะ ก็คือเวลาที่เราใส่รองเท้าเนี่ยจะมีดอกยางอยู่ที่รองเท้านะคะทำให้เราเนี่ยไม่ลื่นหกล้มนะคะ ต่อมาค่ะ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างมือของเรากับวัตถุที่เราถือทำให้วัตถุเนี่ยไม่ลื่นและหล่นจากมือของเรานั่นเอง แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างล้อรถต่างๆเนี่ยกับพื้นผิวถนนนะคะทำให้ล้อรถต่างๆเนี่ยเกาะติดผิวถนนได้ดีนั่นเองค่ะ ที่ล้อก็จะมีดอกยางอยู่เช่นกันนะคะ นักเรียนสามารถสังเกตได้นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นในเรื่องของนะคะผลเสียนะคะของแรงเสียดทานก็คือ แรงเสียดทานทำให้พื้นรองเท้าสึกกร่อนได้นะคะ เมื่อใช้ไปนานๆนะคะ เราจะสังเกตว่าเวลาที่รองเท้าเราดอกยางหายหมดแล้วเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยรองเท้าเราก็จะลื่นนะคะ ต่อมาค่ะก็คือแรงเสียดทานอาจทำให้เราเคลื่อนย้ายวัตถุหรือสิ่งของบางอย่างได้ยาก เพราะต้องออกแรงมากขึ้นนะคะ แรงเสียดทานทำให้เกิดการสึกนะคะของดอกยางล้อต่างๆ เมื่อใช้ไปนานๆนะคะ ถ้าบ้านใครมีรถยนต์เนี่ยแล้วสังเกตที่ล้อเนี่ยถ้าดอกยางหมดเนี่ยเวลาเบรกเนี่ยก็จะค่อนข้างเบรกได้ยากหรือขับขี่เนี่ยก็จะลื่นนะคะ บนถนนนั่นเอง ต่อมาค่ะ การใช้ประโยชน์จากแรงเสียดทานนะคะ ตัวอย่างก็คือลดแรงเสียดทานก็คือ 1. การสร้างถนนต้องออกแบบและเลือกใช้วัสดุที่นำมาสร้างถนนให้เหมาะสมนะคะ 2. การเคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่หรือวัตถุที่มีน้ำหนักมาก อาจจะต้องใช้รถเข็นมาช่วยนะคะ 3. การใช้น้ำมันหล่อลื่นนะคะ หยอดที่เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาดูตัวอย่างเมื่อกี้นี้รถนะคะ อันนี้เพิ่มค่ะ การเพิ่มแรงเสียดทานนะคะ 1. การออกแบบดอกยางและลวดลายที่ล้อต่างๆนะคะ ช่วยให้ล้อเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดีค่ะ 2. การออกแบบรองเท้ากีฬา ช่วยป้องกันการลื่นหกล้มขนาดวิ่งนะคะนักเรียนจะสังเกตว่ารองเท้ากีฬาน่าจะมีปุ่มๆอยู่ข้างล่างเนี่ยก็เพื่อนะคะเพิ่มแรงเสียดทานนั่นเอง 3. การใช้เบรกจักรยานค่ะช่วยชะลอความเร็วหรือหยุดการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ